สวัสดีครับผมวันนี้ เนี่ยครับผมอยู่กับเลนส์ อี เอฟ เอส นะครับผมผมอยู่กับเลนส์ อี เอฟ เอส สิบเจ็ด แปดสิบห้ามิลลิเมตร สิบเจ็ดถึงแปดสิบห้ามิลลิเมตรครับ จะมาวันนี้จะมา ทดสอบประสิทธิภาพให้ดูนะครับผม วันนี้จะมาทดสอบประสิทธิภาพให้ดู ตัวนี้เนี่ยผมจะติดกับ body ตัวนี้เนี่ยผมจะติดกับ body Canon อี โอ เอส Kit เอ็กซ์ สี่ นะครับผม Kit เอ็กซ์ สี่ นะครับเทียบเทียบรุ่นก็ ห้าร้อยห้าสิบ ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมตัวนี้มีกันสั่นนะมี ไอ เอส ตัวนี้ มี ไอ เอส แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์มานะครับผม ค่า F นะ ตัวนี้ค่า F จะอยู่ที่ เอฟ สี่ ถึง ห้าจุดหก นะครับตัวนี้ค่า F จะอยู่ที่ ค่า F จะอยู่ที่ สี่ ถึง ห้าจุดหก นะครับค่า F จะอยู่ที่ สี่ ถึง ห้าจุดหก มันดีครับมันมีกันสั่นนะตัวนี้มันมีกันสั่น มันมีกันสั่นเดี๋ยวผมจะทดสอบประสิทธิภาพ ให้ดูนะครับผมสำหรับท่านที่ กำลังมองหา เลนคู่ใจไปใช้งานตัวนี้ผมจะลองกับ body Canon อี โอ เอส Kit เอ็กซ์ สี่ นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบทั้งตัวภาพนิ่งแล้วก็ แล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายวิดีโอเดี๋ยวผมจะบอกว่าทั้งเปิดทั้งเปิด auto แล้วก็ auto มันจะมีเสียงดังหน่อยนะเสียงดังเข้าไปในไมค์ของของกล้องนะครับเสียงดังเวลาโฟกัสนะครับจะมีเสียงดังคลิกคลิกคลิกนิดๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิด manual ด้วย auto ด้วยนะครับ ทำเป็น ช่วงๆให้ดูนะครับผมไปไปดูกันเลยครับผม ขอบคุณสถานที่นะครับ ขอบคุณสถานที่ ที่ครับร้านกาแฟ ชาวดอยนะครับผมในปั๊มน้ำมันคาเซกติดถนนสามสามหนึ่งตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชานะครับไปเวียนมานั่งเล่นได้นะครับบรรยากาศดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ผม ผมอยู่ในโหมดวิดีโอนะครับผมอยู่ในโหมดวิดีโอ ตอนนี้ เลนจะอยู่ช่วงระยะสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับผมอยู่ในโหมดวิดีโอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะโฟกัส ให้ฟังเสียงนะครับเสียงมันจะเข้าไปในกล้องนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดกันสั่นไว้นะตอนนี้ผมเปิดกันสั่นไว้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูโฟกัส เสียงโฟกัสนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเสียงโฟกัส มันจะมีเสียงดังนิดนึงนะเนี่ยฮะมันจะมีเสียงดังนิดนึง เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้ระยะ ระยะสิบเจ็ดมิลลิเมตรเดี๋ยวจะให้ดูโฟกัสนะครับ ฟังเสียงโฟกัส อ่าโฟกัสติดตามตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู คือเทคโนโลยีของของตัวกล้องเนี่ย มันยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ ตัวนี้ Canon อี โอ เอส X สี่ นะครับผม นะครับเดี๋ยวจะให้ดูช่วง หลังเบลอนะครับเดี๋ยวจะให้ดูช่วงหลังเบลอก็คือหมุนซูมที่ แปดสิบห้ามิลลิเมตร ประสิทธิภาพของเลนส์ตัวนี้ถ้าเรารู้จักวิธีดึงศักยภาพให้มันให้มันใช้ได้สวยถ่าย portrait ได้สวยนะครับ เราต้องหมุนไปที่ระยะ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับแล้วมันจะทิ้งฉากหลังได้ดีนะครับ ผมคอยดูนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดวิดีโอ auto นะครับ ผมเปิด auto ปึ๊บอันนี้ผมโฟกัสที่ ตัวแบบนะครับผมข้างหลังก็จะมีความเบลอประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ถ้าภาพนิ่งก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
อ่าครับผมนี่เป็นภาพนิ่งนะครับผมนี่เป็นภาพนิ่งนะครับก็ดูมันจะแตกต่างกับวิดีโอเมื่อกี้ที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าผม ปล่อยวิดีโอเป็นโหมด auto นะครับ นะครับเป็นภาพนิ่งนะครับ นะครับก็ถือว่าสวยนะครับผม
นะครับ อันนี้เป็นโหมดวิดีโอนะครับ เป็นโหมดวิดีโอ วิดีโอในกล้องรุ่นนี้เนี่ยมันจะ มันจะมาเป็น auto นะครับผม พอเปิดในในในโหมดวิดีโอเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น auto เลยมันปรับอะไร ผมปรับรูรับแสงไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยรูรับแสงมันอยู่ที่ยี่สิบสองนะครับ ค่อนข้างจะชัด ทางภาพนะครับผม แล้วก็ shutter speed จะอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ อ่าเปิดกันสั่นนะครับ เปิดกันสั่นด้วยแล้วก็ ผมจะอยู่ที่ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับผม เนี่ยครับผม จะได้ยินเสียงเคาะแคะเคาะแคะนะครับ จะได้ยินเสียง อ่า auto เดี๋ยวผมจะหมุนมาที่ระยะ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนมาที่ระยะ แปดสิบห้ามิลลิเมตร อ่ะ นี่คือระยะ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้เป็น portrait นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นะครับ ดูกันสั่นนะครับ กันสั่น เดี๋ยวผมจะเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน เดี๋ยวผมจะเดินนะครับ กันสั่นก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ กันสั่นก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียว นะครับผม อันนี้อยู่ที่ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้ามิลลิเมตรวันนี้แดดจัดมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะหมุนมาที่ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้มุมกว้างหน่อย โฟกัส โฟกัสที่ใบหน้ากระต่ายนะครับ แล้วก็เดินนะครับผม แล้วก็เดิน อันนี้กันสั่นทำงานอยู่นะ กันสั่นทำงานอยู่ กันสั่นทำงานอยู่นะครับ จะได้ยินเสียงคอแคะแคะครับ ถ้า อ่า ถ้าอยากจะไม่ไม่ได้ยินเสียงต้องใช้ไมค์นอกนะครับ ต้องใช้ไมค์นอก ต้องใช้ไมค์ด้านนอกนะครับ ต้องใช้มันด้านนอกก็คือกล้องตัวนี้มันไม่ auto focus นะครับเราผมต้องกดโฟกัสนะครับมันถึงจะ มันถึงจะโฟกัสนะครับตอนนี้ เปิดกันสั่นนะครับผมถ้าเราอยากจะโฟกัสตัววัตถุไหนเราก็กดโฟกัสเอานะครับมันอยู่ที่ตัวกล้องนะครับปกติเลนส์เนี่ยมัน auto อยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้เนี่ยผมจะปิดปิดตัว auto focus ไว้นะครับตัวนี้ทีนี้ผมจะปิดตัว auto focus ไว้ ผมจะปิดตัว auto focus ไว้เดี๋ยวผมจะหมุนเป็น manual focus นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนเป็น manual focus นะครับผม manual focus มันก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะประมาณนี้ครับผม อ่าครับ manual นะครับอันนี้เป็น manual นะครับ เสียงเป็นไงครับ ถ้า manual เนี่ยเสียงผมว่าเสียงมันจะเบาหน่อยนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็น auto เนี่ย เสียงค่อนข้างจะคอแคกคอแคกนะครับ อันนี้ครับ manual นะครับ manual จะอยู่ที่แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ จะอยู่ที่แปดสิบห้ามิลลิเมตร เดี๋ยวผมจะปรับไปที่สิบเจ็ดมิลลิเมตร ปึ๊บอ่าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวลองเดิน เดินนะครับผมเดิน อ่าเดิน เดิน เนี่ยครับผมหมุนหมุน manual แล้วนะหมุน manual แล้วฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับให้เปรียบเทียบกับ อ่าช่วงที่ผม ใช้ auto นะครับ auto จะดังคอกแคกคอกแคกนิดนึงนะครับผม เสียงเข้าไปในกล้องแต่ถ้าเราอยากจะได้เสียงที่แบบเงียบ เราก็ ใช้สายไม้นอกนะครับใช้สายไม้นอก นะครับหมุน auto นะอันนี้ผมหมุนหมุนหมุนโฟกัสนะครับ
อ่านะครับ ทีนี้ก็มาดูภาพนิ่งกันนะครับผม ตัวนี้ผมจะ เปิดที่รูรับแสงที่กว้างสุดนะครับของเลนส์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ หมุนตามระยะตัวนี้จะอยู่ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับผมเนี่ยครับตัวนี้จะอยู่ที่ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับรูรับแสงจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับมันจะไหลไป ห้าจุดหก นะครับถ้าเกิดผมหมุนสุดกระบอกนะครับผมเนี่ยครับ
มาถึง
ช่วง
ท้ายๆนะครับผม
ก็ยังไงก็
ฝาก
กดติดตามไป
ด้วยนะครับผมฝากกด
ติดตามไปด้วยนะครับ
เพื่อ
เป็น
เพื่อเป็นกำลัง
ใจนะครับ
คลิปดีๆข้างหน้ามาข้างหน้านะครับมาลงนะครับผมครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับยังไงก็มาถึงช่วงท้ายๆนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีเลนส์ตัวอื่นเข้ามาเนี่ยจะเอามารีวิวให้ดูนะครับสำหรับท่านที่มองหาเลนส์ในราคาที่จับต้องได้นะครับไม่ แพงมากนะครับในช่วงนี้นะครับต้องประหยัดงบไว้นะครับผมนะครับผมถือว่ารับงานได้เลยนะครับเลนส์ตัวนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับ